ว้ายมีเข็ม ว้ายสองคนเลย
โอ้ยจริงของจริง บางคนบอกว่าเตรียม
ไม่ได้เตรียมค่ะ
ไม่ได้เตรียมค่ะ หนูใช้มา 3 ปีแล้วค่ะ มันใช้ดีมาก หนูยังไม่พังเลยอะค่ะ รู้สึกว่าผลิตดีมาก
หนูก็ใช้มาตั้งแต่ม.4 มาแล้วค่ะ มันทนมาก ทนสุดๆเลย
ใช่ไหม
อยากให้ซื้อจริงๆค่ะ เพราะมันคุ้มมากแบบ ราคาก็ดีแบบใช้ก็นานแบบมันดีจริงๆค่ะ อยากให้ซื้อจริงๆ
就 SOKAMO，如果你们戴了就会很好看，好了就会有很多钱，好了发财。就祝大家身体健康，恭喜发财。
ใส่โซกาโม่แล้วมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาค่ะ แถมเรียนเก่งด้วยนะ
กินเรียบก็คือใครจะมาเป็นคู่แข่งไม่ได้เพราะโซกาโม่กินเรียบ
ใส่เข็มขัดโซกาโม่ใส่แล้ว เรียนเก่งแบบเฉียบเฉียบ
โอ้โห
โซกาโม่ครับ
โซกาโม่ให้โชคลาภและความสำเร็จมากมายค่ะ
ใส่โซกาโม่แล้วดู รวยรวยและสวยปึ้ง
ไม่ธรรมดานะคะคนนี้
น้องๆซื้อเข็มขัดครั้งใดอย่าลืมมองที่ปลายหางเข็มขัดต้องเป็นโซกาโม่เท่านั้นนะคะ